สวัสดีครับกับ TV D JAI คงจะแปลกใจนะครับ ที่เรามาทักทายกันในช่วงยามค่ำคืนของวันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงของงานเทศกาลงานหนึ่งของภูเขาทอง คือช่วงงานลอยกระทง จุดนี้คือหน้าป้อมมหาการนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านใน อาจจะต้องใช้คำว่าฝ่าฝูงชนกันเข้าไปเลยทีเดียว เดี๋ยวตามผมมาครับ ครับ จุดนี้นะครับคือเชิงสะพานผ่านฟ้ารีราชนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปทางด้านของสะพานมหาดไทยอุทิศ จุดนี้ เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะมีร้านค้า มีอะไรมาออกร้านกันเยอะแยะมากมายนะครับคลาคล่ำไปด้วยผู้คน จะต้องบอกว่าจะต้องเดินแหวกฝ่าฝูงชนเข้าไปเดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดนี้กันเลยนะครับ ครับระหว่างสองข้างทางเนี่ยนะครับ บนสะพานมหาดไทยอุทิศก็จะมีขนม อันนี้เป็นขนมอันนี้เค้กโบราณนะครับ เนี่ยครับผมจะมีลักษณะอย่างนี้ อันนี้ด้านหน้าก็จะทาด้วยแยมผล เป็นแยมผลไม้เนี่ยนะครับ ครับ อย่างนี้กล่องเท่าไหร่ครับผม กล่องละ30 บาทนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับสำหรับช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้
ค่ะ30 บาท เหมือนกันจ้า เป็นแยมส้มค่ะ
ครับหลังจากที่เดินฝ่าฝูงผู้คนเข้ามาถึงในนี้นะครับ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นทางเข้าของงานนะครับ จากจำนวนร้านค้าที่มาออกร้านค้ากันทั้งหมดในสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างที่จะเยอะน่าจะเป็นหลายร้อยร้านค้าเนี่ยนะครับ ก็บรรยากาศทั้งหมดของงานโดยรวมๆแล้วค่อนข้างจะคึกคักคนค่อนข้างจะมาเที่ยวกันหนักตานะครับ ของที่มาขายในงานไม่ว่าจะเป็นของกินของเล่นของ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนั่นก็อีกจุดหนึ่งของงานนี้ก็คือไก่ย่างจิรพันธ์ถือว่าเป็นแบรนด์ของงานภูเขาทองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูกันทางด้านในของวัดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปทางประตูด้านนี้คนค่อนข้างจะเยอะมาก ครับที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ ขณะนี้นั่นคือชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์งานอีกอย่างหนึ่งของงานวัดแล้วก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับคืองานวัดภูเขาทองเนี่ยนะครับถือว่าเป็นงานประเพณีงานหนึ่งที่จัดมากันค่อนข้างจะยาวนานนะครับก็จัดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วในสถานที่แห่งนี้นี่เองนะครับจะมีอะไรที่แปลกๆอยากให้ท่านไปดูไปชมกันหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเมียงูสาวน้อยตกน้ำหรือว่าอะไรอีกหลายๆอย่างเดี๋ยวตามผมไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ ครับ ขนมที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นั่นคือการทำขนมเบื้อง ขนมเบื้องเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของงานของสถานที่นี้นะครับ กล่องเท่าไหร่ครับ20 บาทนะครับ เดี๋ยวผมซื้อกล่องหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นขนมโบราณอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าโป้งเหน่งใช่ไหมเอ่ยโป้งเหน่งข้างในมันมีอะไรครับ ข้างในจะมีฮอทดอกอยู่แล้วก็เขาชุบแป้งแล้วทอดนะครับเขาก็ชุบแป้งแล้วก็เอาไปทอดเนี่ยนะครับเด็กๆสมัยเด็กๆจำได้ว่าเคยซื้อกินก็แต่ตอนโตไม่กินแล้วเพราะว่าแป้งเยอะลดน้ำหนัก อันนี้ผมเอาไปเลยนะครับ ครับ จากที่เราเคยนำเสนอไปแล้วเนี่ยนะครับเกี่ยวกับวัดสระเกศทั้งตอนที่1และตอนที่2นะครับ จุดนี้คืออีกจุดหนึ่งคือวิหารหลวงพ่อดำที่จะมีคนมาทำการกราบสักการะกราบไหว้บูชากันเนี่ยนะครับก็ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลพอดีก็เชิญมากันนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีอีกอย่างหนึ่งอยู่หน้าเป็นร้านค้าที่อยู่หน้าวิหารหลวงพ่อดำเลยเดี๋ยวไปดูว่าเขาขายอะไร นี่ครับ ชื่อร้าน หอย แมลงบินทอด อันนี้ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ชาวต่างชาติค่อนข้างจะเริ่มนิยมมากในเมืองไทยเรานะครับ มีของหลายอย่างเลยครับ มีแมลงหลายชนิดสวัสดีครับ
งานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มีอะไรที่แปลกๆบ้างครับเนี่ย ไม่แปลก
วันนี้วันที่
สำหรับแม่ค้าใช่ไหมสำหรับคนไทยเราเองด้วยใช่ไหมครับอันนี้เป็นแมลงอะไรครับ
4 สิงหา นี้ท่านสาธุชนหลายท่านมายผ่านไปผ่านมามีโอกาสมาแล้ว
เป็นแมลงอีนูแล้วเนี่ย ตับ
มากราบนมัสการ
แมงตับเต่า
แมงตับเต่า
องค์หลวงพ่อดำ
อ๋อที่อยู่ในเพลงนะครับแมงตับเต่าออกลูกข้างหลังเนี่ยนะครับ
หลวงพ่อดำนี่แหละ คือพระประธานศักดิ์สิทธิ์คู่กับองค์บรมบรรพต
แล้วก็อันนี้อะไรครับ
เขียด
ภูเขาทอง
เขียดทอดอันนี้ไม่เคยชิมเลย
หลายๆท่านก็ได้มีโอกาสขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุด้านแล้วนะได้ที่เป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง ไม่เอาไม่กล้ากิน มันขาไก่ทอดกรอบใช่ไหมครับ
ทรงอนุญาตให้แด่คือองค์หลวงพ่อดำซึ่งเป็นพระประธานศักดิ์สิทธิ์คู่พระองค์โอรสของพระภูเขาทองเลยวันนี้
แล้วเวลาทานนี่เขากินกับอะไรครับ ซอส อ๋อซอส ครับผม
มีโอกาสมาแล้วมาตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจนะจะทำบุญได้เลยที่บริจาคที่นี่ได้เลยนะ
ถือว่าร้านนี้นะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้มา ชมแล้วก็มาชิมกัน อาหารพวกนี้ค่อนข้างจะมีแคลเซียมเยอะนะครับ
แล้วหยิบไปทั้งพานเลย
เขาอยากให้ผมชิมอันนี้อะไรครับ
นะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ใส่บาตรแล้วหยิบไปทั้งพานเลย ก็ไปทำบุญ
รถด่วนแต่ว่า
ได้ตลอดทุกที่เลย
ไม่ได้เป็นขบวนสุดท้ายเพราะยังมีอีกเยอะเลยในถาด
บริจาคได้เลยนะไม่มี เงินทำบุญใส่บาตรไม่ได้แลกไม่ได้นำมาก็มาติดต่อพระอาจารย์เลยนะมีพระอาจารย์คอยอำนวยความสะดวกทุกอย่างอยู่
ก็เค็มๆมันๆอร่อยดีครับ ลองมาชิมกันนะครับอยู่นะร้านนี้อยู่หน้าวิหารหลวงพ่อดำ
ดอกไม้ธูปเทียนทองยังไม่มีติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของทางวัดนะเป็น
เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกัน ครับ
ครบยังฮะขอบัตรด้วยมาเลยฮะ
ที่นี่ บ้านผีปอบ ถือว่า เป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับสำหรับงานวัดสถานที่แห่งนี้นะครับ
อะไรเดี๋ยวนะ
บ้านผีปอบหรือว่าอะไรจำพวกนี้
ลิงครับ ลิงครับ
ผมค่อนข้างที่จะเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เก็บไปแล้วขอบัตรด้วยครับขอบัตรบัตรนะบัตรนะบัตรนะ
แล้วก็ ถือว่าเป็นหนึ่งตำนานสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับบ้านผีปอบ
3 4 5เดินช้านะเดินช้านะเดินช้านะ
จุดนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นผีย้อนยุค
เอา ยังไม่ทันไรเลยครับ
อยากจะรู้เหมือนกันว่าผีย้อนยุคเนี่ยมีอะไร
โอ้โห
เห็นเด็กเข้าไปกันเยอะเลยครับ
ยังไม่ทันไรพี่น้องก็ได้ยินเสียงนกหวีดแล้วครับโอ้โหจราจรที่ไหนมาเป่านกหวีดในโรงสีครับ เอา ยังไม่ทันไร ก็เป่านกหวีดกันวีดวาดวีดวาด
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าคนที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเข้าไปข้างในแล้วเขาเจออะไรกันบ้าง
ไปเลยไปเลยซื้อบัตรแล้วไปเลยนะ แบบนี้
ดูของแปลกงานวัดเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราคอยถามเขากันดีกว่า
ไม่ต้องกลัว
นะครับ
นะ
ผีที่รอมาได้ใจสั่นนะครับเอ้า
เรียกว่าของแปลกอยู่ที่นี่อยู่
จับเอา ขอบคุณมากโอ้โห ไม่รู้ว่ากินนกหวีดเข้าไปหรือเปล่า
อาจารย์ลองแวะเข้ามา
โอ้โห ตายตายเอาออกมาขำอีกเอา
นะปีนึงก็แสดงครั้งเดียวค่ะ
ขำโชว์อีกเอาเป็นฟันนะครับฟัน
นะปีนึงยายก็ ขอบอกไปเที่ยวที่ไหนไม่ถูกใจมาภูเขาทอง เอ๊ะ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 เจ็บเจ็บ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสองมือล้วงกระเป๋า
ครับ จุดนี้นะครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมีของแปลกๆหลายๆอย่างให้ดูไม่ว่าจะเป็นนางผีเสื้อ
สองเท้าก้าวเข้ามายายขอบอกยายขอบอก ยายขอชวน
เมียงู กระสือสาว
ยายไม่ได้โม้
อะไรอะคนสองหัวหัวคนตั้งโต๊ะได้อะไรพวกนี้นะครับเขาให้เสียบัตรเข้าไปชมกัน
เชิบเชิบ
ผู้ใหญ่ 15 เด็ก 10 บาท
ลองแวะเวียนเข้ามา
ถ้าใครอยากจะ ดูของแปลกนะครับก็ลองซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปชมกันด้านใน
เข้าเดี๋ยวนี้ ดูได้ทันที นะคะดูกันหลายอย่างดูหลายชนิด เชิบเชิบลองแวะเข้ามายาย
ครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่หน้าร้านป้าเจียนนะครับ ขนมที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้คือขนมราใช่ไหมครับ ครับผมไม่ทราบว่าส่วนผสมมีแป้งอะไรบ้างเอ่ยแป้งกับน้ำตาล ครับผม อันนี้ขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย ถุงละ20 บาทนะครับ มีอยู่4 อัน จะลองกินดูก่อน อันนี้เป็นแบบกรอบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบนิ่มถุงเท่าไหร่ครับ20เหมือนกัน ครับผม ก็ กรอบๆหวานๆมันๆดีนะครับสำหรับขนมชนิดนี้
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอเซียมซี
ครับจุดนี้นะครับเขาจะเป็นการยิงเป้านะครับ อีก กิจกรรมหนึ่งของงานวัดเนี่ยนะครับ ก็จะมีการปาเป้าสาวน้อยตกน้ำการยิงปืน ยิงลูกโป่งพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็เขาจะมาทำกิจกรรมเหล่านี้การซื้อบัตรซื้อคูปองเนี่ยนะครับเอาไปแลกกับกระสุน แล้วก็เอามายิงพอยิงแล้วก็จะได้ตุ๊กตาตัวนั้นกลับไป อันนี้ก็คือยิงเป้านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอันหนึ่งคือสาวน้อยตกน้ำไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ ครับ และนี่คืออีกหนึ่งความสนุกสนานของงานวัดแห่งนี้นะครับ นี่คือสาวน้อยตกน้ำที่ถือว่าเป็นตำนานของงานวัดของสถานที่นี้เหมือนกัน แล้วก็ทุกคนกำลังสนุกสนานอยู่กับบรรยากาศของงานนี้อยู่ทางด้านนี้ครับ
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอก็เซียมซี
ครับ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งของสาวน้อยตกน้ำนะครับ ที่อยากจะให้ท่านแวะ มาชมมาขว้างลูกบอลกัน ไม่ทราบว่าที่เขาบอกว่าสาวน้อยตกน้ำเนี่ย เป็นสาวน้อยหรือว่าสาวใหญ่ เดี๋ยวท่านลองชมดูเอาละกันเชิญชม ครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ชมอยู่ทางด้านนี้ สิบพระการละครลิง ซึ่งวันนี้นะครับเรามาไม่ทัน แล้วก็ที่ผ่านมาทั้งหมดในค่ำคืนวันนี้ คือสภาพ บรรยากาศของงานภูเขาทองทั้งหมดนะครับ กว่าเทปนี้จะออก on air งานคงจะหมดลงแล้วนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับปีหน้า ช่วงงาน เทศกาลลอยกระทง อยากให้ท่านมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้กันนะครับ งานวัดภูเขาทอง หรือวัดสระเกศวรวิหารแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้TV D JAI ต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันและไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กัน